สวัสบดบีไม่ได้พบเป็กพอกันโดน,นเติมแล้วพี่น้องพบสองบารดองพิมพ์ไทยทแก่วันนี้สิพามาเป็ดปลาอยู่นั่นะดูผู้เดียวในี่วาลงนะผู้เดียวในี่วาลงนะ Đây đúng <coughs> Nắm mình quang nó lòng quá mình vô lực phù Hú lế Đúng Đón lắc máy thì nhắp phải phút

เฮากำลังชิลงในเด้ามาโซซิมแพ็กอ่าได้นะเพิร์อ้อตัวเนื้เนี่ยเพื่์ได้นะตัวบ่พะกระเดี่ยวตัวที่ห้าโหวนเอ้าโอ้เก่งเลยตัวง่อมเอาเลยแตวมือมือมือเป่าเลยเปแต่ขี้่มูก็ะเด้อ ตอนนี้ก็ได,ได้อยู่าตุว่าไปเอาแห่ด้วยเพิ่นไปเอาไหมจะไปถ่งคุณมาเลยเพิ่แล้วไปเอาี้เอาเเลโก้ไปเอาโฮมโฮมฮันเดด เออถ้าจะป่าตัวอะไจับแล้วมีเพิ่พออมมาหหหแต่หาหุ้ม Ở ừ, nhà anh bái phu hoa hồn phù. Ủa ไปง่ายดีพี่น้องเข่าเอาไหาออมซักเอาโอคแตะเลยอ่าทุกคนนี่ลงสับปะกำลังไปยิงกำลังไปยิอยู่นี่เริ่องหกไอคอนท่าห่วบอก

Jahat. ค่านองเลย <laughs> kênh Nó <laughs> kênh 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 แล้ม er> ีพ่อไรหลายค้ไร nah ่ันจจไปจบหัวม uh ันีพอปาดุกแ้มันจจวัวันแล้วอันนี้แหละยาข้าแเสบสิงเม้งทำอไรสิงเม้งเออพี่เลวฮะเออวะพีทยาอ้ยสักโอ้จักกดดันโบูสิเทเลแค่ไหนฮะจัก่ะเทเล 8, 18, 0 000, 80, 000. 88, 20, 0ตกทะเล0 0บาทมื่นล้านาม้านสามสิบล้านส0บล้านสิบสี่ล้านแิดน ก็าเอาเงินบาทซื้อแบบน่ะเงินเขาเอาเงินี่เอาเดาผ่าได้ฮะไม่จังลกอีกอืออีกคนชื่อเลือดมคางไปล้างแม่กระดองเชือขี้นี่โอ้โหเผไม่ได้ตอนชื่อเลือดชื่อเรือมคางนะ

ไปตมเียนะว่าวไงเซล็ฟกระาอย่างสิระทะอย่างกระทะเล็กก็มีแม้นนะ เฮ็ดบีว่าวีจ่ายเห็นนี่อุ้ยไปเถอดดิวอดังๆล่นเลยเสียน ปั๊บเอาฮ็้กินมาเ้อได้สัน้บ้างบละหักปิงสอฮันสนี่หอกก่อยเชิงหน่อยเอ้า่า่ไปหาไปหาซานมาซื้อเหนาะวันคืนนอนโอ้คือมีปู

เราหลายเพื่อว้าเพา่มุงสร้งเนาะสบายจะอยู่หน้าพี่เนาะไม่ได้ยิ้นพี่เลยเอามาเฝ้ากูหัวควายแล้วพี่เล่หัวเจ้าเนาะพบว่าเอาไปอยู่หน้ากูเลช่วยนะมาขอกลมหน่อยพอดีโอเลยนะเอป็นหนูนะไม่เชื่ออีหรือวะ เทินไม่แห้งทิรใช่ไหมดีจัดสีมันสีหนุ๊ีเขาบังหนุ๊กไปข้าวเยี่ยงพอดีหรือข้าวพอ ใคริข้าพร้อมหรือว่าค <cor laughs> ือเขาเฮ็ดเนาเออเออครบเจ็บิบ้าเจบทเ็บ้มยน่าา่่่คน้เมื่อะเดเป็นงูนะบุใส่เขาบใส่แเใส่กับฟ้าเอใส่ด้อกับโฮมอนเดอผู้แยเด้อ วันแรกมันคลายครับพูดถึคุณุ้งคบ้ก็เียก็มารอดก็มาบ่ทำมารอดก็แนเดี๋ยวครับอากาเขมขนพิษกันไม้วังเดินบ่อแเดือดเจ็ดเดือดเป็ดส้มมาส้มมาส้มเต็มเลยัเป็ดที่นี่นะมัชอบมันดอกมันมือครบแล้วมันก็ไปเขาลูกไม้เอาผูเขมขอนว่งเดือดเป็ดนี่ไอพิษ ลายเสร็แล้วมีเดือบือจะคู่กับมีือจะคู่มาถามลูกน้ำเจ้าได้บ่เงินนำพงใหญ่คนอยากแล้วไม่ติดคอยชื่อกันบ่ได้หรอโบ่ได้เคยแห็งเค่ละกันโอ้ยเขาเฮออได้เคยลูกตาดิซ่าเออจะเก้าเด้อเอได้บ่มื่อนั้นเราพิ่นควอยพอดีมาชมน่ะมันขึ้นเนาะ